ฮะมื้อนี้ใส่เสื้อสีแดงแป๊ดเลยมื้อนี้ <laughs> ถึงแล้วแพงสีแดงไว้ก่อนพี่น้อง
เคาะกระตา
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายลุงป้าน้าอาสุคู่สุคนคือเก่าครับผม สองคนกับสามมุ้ยคือเก่าครับ
เคาะกระตาเอาสู้เอาหมานพี่น้องกระตาเป่าสวัสดีค่ะมื้อนี้กับสมุยมาป่ากระเจียวคือเก่า มาแต่เช้า แดดบ่ทันได้มีแห้งกระดอพี่น้อง มากับพ่อเลยแพ็คคู่จ้า สวยๆเลย
บ่เว้าหลายคือเก่าเนาะ
แมน
มาฮอดกระจัดเลยแม่นบ่
มามามาพร้อมเอาเลยนี่
อ่ะคู่เล็กแห้งหวานเนาะ
จ้า
งามงามงาม
อย่าลืมไปเบิ่งไปชมเด้อจ้าสมุยสิหาดอกกระเจียวงามๆสวยๆไปฝาก
อันนี้เขามาป่าใหม่บ่
แมน
ป่านี้คือจังออกใหม่เนาะ
ป่านี่บ่ทันได้มาจักเทื่อ
มีแต่ดอกจุ่มๆเนาะ
นี่
สวยๆงามๆแพ็คคู่เลย
สองจ้า
เบ้ ย
พี่น้องสวยๆเลยจ้า
เอาจังไดก็ไปเบิ่งผู้ชมกันคือเก่าเนาะ
เดือน
เบิ่งเอาดอกกระเจียวแต่ละดอกนะ
ป๊าด
บ่ได้ขี้คุย ดอกเท่าบ่เอาเตะทิ่ม
พี่น้อง ดอกที่สามจุดจวด ดอกนี่ก็ควมงาม หลังฝนบ่หลายใหญ่ห่าง
อืม ป่านี้มันบ่อึดบ่แม่นขี้คุย เสื้ออ้ายรถ
ไอ้เก่งกระโดดอ้าว
เอ้นั่น บอกให้ไม่มีจิ้มบ่จิ้มเลย เห็นบ่แต่ละดอก สุดยอดความงามนะจิ้มให้มักจิ้ม
โมจิ้มมันก็บ่สวยพี่น้องงานเห็นบ่น่ะกำลังเกิดใหม่ทางใต้ยาว่าแต่มันได้ดอกงามๆบ่อวบก็สร้างว่าแต่ได้ดอกจุ่มๆปลูปลูนะอือหือ
ป่านี้มันมันบ่ค่อยอวบกระดอมัน น่าสิออกหลายชุดเลย
แม่น
อืมงามๆขาวๆดึงปุ๊ดนั่น
อืมสวยๆเลยจ้านะทาง
เสือไอโรด หมดดอกกระเจียวนะซ้ำสิเอาดอกกระเข้าเตะทิ่ม
ป้าดอกนี่พี่น้อง
ป๊าดปุ๊ดอือหือหวานเป็นหวานคำแบบนี้นะ
เอาหมดโคตรหมดเงา จ้าเบิ่งนี่นี่
อือ
เอามาสิเอาก่อนเอาก่อนเลย
สวย ยังนุ่มอยู่
คอยย่างคอยเบิ่ง
เคาะมดหลายๆ
ก็สิได้แต่ดอกงามๆพี่น้อง
เออ
นี่
จำไว้
เห็นบ่นี่คอยย่างคอยเบิ่งคอยแนม เห็นบ่นี่สมุยได้นี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแต่ละดอก เสือไอรถ <laughs> บ่ได้ขี้คุยอื้อดอกเท่าๆเอาไปเฮ็ดหยัง
ใจเย็น ใจเย็นๆหาพี่น้อง นี่นี่ดอกแดงดอกนี้ก็ได้ จ้าอืม
งามเป็นงาม
อือหือขึ้นมาเมืดโคตรเมืดเหงา อือหือแบบนี้กำลังแตกขึ้นมาเลยพี่น้อง
ลงลง
อือหือ
อย่างสวย หางามแบบนี้บ่ได้อีกแล้วพี่น้อง
บ่งกำลังกินดอกขาวเนาะ สวยๆจ้า มือถือหินเจ็บเลย มือหะหิน มือหดเทือนแล้วกะมีแต่ห้อยแสบเลย นี่จ้าสวยๆเลย
แต่ละดอก
สอยๆล่ะพี่น้องทั้งสอยทั้งสิเอาเอื้อยพัดเสียดายน้องโยโยเอาทั้งเอื้อยทั้งน้องไปเลย
แต่ละดอกมันเป็นธรรมดา กำลังปลูปรุดจิ้มก่อนจนมันสิขาดเสียดาย เออนั่นล่ะมันจังแม่นคุณ
นี่ ได้เอื้อยแล้วก็ต้องเอาน้องได้น้องแล้วก็ต้องเอาเอื้อยพี่น้องเอ้ย จังบ่ลุบ
งาม
ไอ้พ้นว่า
เอางาม เออ
อือหือ อือหือ
โอ้เสียดายเลย
ตัวนี้ให้งาม การมาไงนะ <laughs> ดินจนพงแตกกระจายเลย
งามคัก แต่ละดอกนะ เสียอายโลด <laughs> ปั๊บอืม ขาวงามครับกำลังปลูเบิ่ง รูลายเนาะแถวนี้เนาะ
แม่น
มีแต่ดอกจังๆ
ดีแล้วบ่มีคนมากวนนะ บางมือนะมาพ่อหลายหลายพี่น้อง ก็ฟ้าวหลีกหนีเถอะ
ว่าบ่งามกับบ่แม่นนั่นน่ะ
ป้า โอ้ยมันโคตรงามเลยเลยนี่อยู่ในดินดินดินอ่อนๆซ้ำ
แต่ละดอกโอ้ยเป็นแต่ไกลๆก็มีอยู่
คอยเก็บคอยเอา มันจังสิได้ดอกหนุ่มๆบ่อยากได้ดอกเฒ่าๆ
เหยียบพัก ปั๊บ นั่น
ไม่เสื้อก็ต้องเสื้อดอกกระเจียวสวยๆ
สุดยอด
สองดอกเลยจ้า อืม
เอา ยังไม่โคตรหินก็เป็น
เป็นไปทั่วไปทีบเลยพี่น้องดอกกระเจียว
ดึงคักๆงามๆอืม สุดยอด
เป็นอยู่ในเทิงหินเลยเด่นค่ะ ที่แรกได้ดอกแดงอยู่ส่วนนั้นมาส่วนนี้ก็แดะดอกขาว อือหือ ป้ากันมาไงเนี่ย ต้องเอาให้ได้แล้ว ก้านใหญ่มากตัวนี้ ให้ขุดลงให้ให้ขุดลงให้ให้ก้านใหญ่พี่น้อง
ปั๊บ โอ้ยังอวบเลยตัวนี้
อือหื
อือหือ
อ
เบิ่ง ไม่ได้ว่าว่าพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ อือหือ อือ
อือหือก้านไหมพี่น้อง ก้านแบบบักใหญ่เลยจ้า นี่ อีกดอก นี่อือหือ ป้าก้านอ่อนขนาดเออ อือหือ อือหือ
เสือไอ้รถ <laughs> โอ้ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ยมานี่ โอ้มาล่ะ เสือแดงแป๊ดมาล่ะ วันนี้อีกมือหนึ่ง แดงทั้งดอกกระเจียวแดงทั้งคน <laughs> ป๊าดมานแท้
สู้ๆ
อ่าถือว่าสวยเลือกได้มื้อนี้เนาะ
แมนอ่ะกระตา
งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย
กระตาเกือบรุดพี่น้อง
อืออลังการงานสร้างดอกกระเจียวแดงอีกแล้วพี่น้อง
จ้า
มานคัก ในถุงอีกต่างหาก
ในถุงมันบ่ค่อยงามก็เลยจะไปใส่แจกันหน่อยเดียว
ก็ถือว่าบ่บานได้นี่ก็ได้
สวยอยู่
เนาะยังอ่อนอยู่
แต่ก็สิเลือกกินแต่อันสวยๆนี่พี่น้องนี่
งามถือว่างามครับคนนี้สุดยอดเนาะ มาสองคนเก่าสองคนเขียนแขนเลยวะ
แมน
เออเอา อ่าจูบปลูปลุดพี่น้อง สวยเลือกได้อีหลีตัวมื้อนี้
จ้า
บอกอยู่ว่าป่านี้มันสุดยอดอย่างเสื้ออายรถ
ข้างล่างนะบ่มีหยังเด้อจ้ามีแต่ดอกกระเจียวดอกสวยๆอยากเทให้เบิ่งอยู่แต่ว่าขี้คร้านเก็บเนาะ
บ่เทแล้วมันซ้ำนี่ล่ะ พอดีเต็มกระยังนะบ่ล้นเนาะมื้อนี้เนาะ
มันอันนั้น
ดอกมันน้อย
ดอกมันน้อยแล้วมันก็มีแต่ดอกจุ่มๆ
ดอกมันจูมแห้ง เออ งาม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 
สังเกตดอกเลยพี่น้อง ถ้าดอกใหญ่นะบ่โอ๊ยสมุยได้ล้นตาแล้วปานนี้นะ นี่ไง แบบสวยๆเลยจ้า เลือกได้ มาแบบเลือกเลยนะมื้อนี้ ขี้ลายบ่เอา เนาะ ไป
งามคัก
มื้อนี้ก็พอเลย
พอบ่มื้อนี้
อือ
ซ้ำนี้เนาะ
แม่น
แดดก็ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย
แดดออกคักเลย
อืมถือว่ามานอยู่ดอกซ้ำนี้ก็ได้เพราะว่าคนก็มาอยู่ตลอดจากไทบ้านแหละเนาะมาเนาะ
แม่น
ส่วนมากมีแต่รถรถมาจากบ้านอื่น
เต็มรถมื้อนี้
เออคนพื้นที่บ่ค่อยหาดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ผู้ใดมาก็จะไปก้นเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ต่อไปเพิ่นสิห้ามนะถ้าไปก้นเอาดอกกระเจียวก้นเอาผักหวานน่ะ บ่ให้ก้นเพิ่นว่าที่จริงเพิ่นห้ามมาแต่โดนแล้วเรื่องก้นน่ะ ถ้ามาแบบมาเอาแต่ดอกมันไปก็บ่เป็นหยังแต่ว่าถ้าก้นเอาหัวเอาเงามันไปเพิ่นสิห้ามแล้ว ถ้าคนก้นดูเขาดูเขาเพิ่นสิออกมาตรการใหม่แล้วครับ จังได๋มาก็เอาแต่ดอกมันแหละครับมันจังบ่สูญพันธุ์เนาะ
จ้ะ
มันจังได้กินหลายๆปี บอกพี่บอกน้องไว้เอ้ามื้อนี้ก็ซ้ำนี้เนาะ
บอกก็คือเก่าตัวผู้เขาสิเอาเขาก็เอาคือเก่าหั่นแหละ
ก็อย่าดอก ก็บอกไว้ต่อไปเจ้าสิบ่ได้กินแล้วเจ้าบ่ฟังน่ะ
ไป
เอามื้อนี้ก็ซ้ำนี้มื้อหน้าเจอกันใหม่คือเก่า
จ้าอย่าลืมติดตามกดไลค์ให้สาวมุ้ยนำแน่เด้อพี่น้องเบิ่งให้จบคลิปนำแน่จ้าเพื่อเป็นกำลังใจหาดอกกระเจียวไปเรื่อยๆเดี๋ยวเฮ็ดเพาะออก สาวมุ้ยสิมาบอกเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันและกันครับผม กลับบ้านครับ